ครับก็สวัสดีนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ซ่อมเจ้า หัวเกียร์นะครับ ก็ บริเวณนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่า พอใช้ไปนานๆนะครับ หัวเกียร์นะครับ มันจะเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรครับ เสื่อมสภาพนะครับ ไปตามการใช้งานนะครับ ก็นี่นะครับ หัวเกียร์ผม เดี๋ยวผมจะทำการ เย็บเจ้าหุ้มหัวเกียร์ตัวนี้นะครับ เข้าไป ก็ภายในนะครับ ก็จะ มี หัวเกียร์นะครับ แบบนี้นะครับ แบบที่เป็นหนังนะครับ เดี๋ยวก็เราจะทำการ หุ้มเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเข็มและด้ายให้นะครับ และก็จะมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ จะเป็นคู่มือนะครับในการ ใช้งานนะครับ แล้วก็ วิธีการ เย็บ ก็จะอยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไป รับชมกันเลยครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการ ปรับเจ้าเกียร์นะครับ ให้มาอยู่ที่ตำแหน่งN ก่อนนะครับ ก็ให้เราทำการกดปุ่ม บริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีปุ่ม นี้นะครับ ทำการกดไปครับ แล้วก็ทำการผลัก ลงแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ให้เกียร์มาอยู่ที่ตำแหน่ง N นะครับ ให้เรามีพื้นที่ในการทำงานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการนำเจ้า ที่หุ้มเกียร์นี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะใส่ได้พอดีนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ให้เรานำเข็มมาร้อยได้เลยครับ ก็นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการสวมแล้วนะครับ ก็นี่คือเข็มนะครับ ก็ให้เราทำการร้อยเชือกเข้าเข็มแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนในการร้อยนะครับ ให้เรามาดูที่คู่มือนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนในการร้อยให้เราทำการร้อย สลับเป็นฟันปลาไปได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ คู่มือก็ มีบอกหมดทุกอย่างนะครับ ก็ให้เราทำการร้อยได้เลยครับ ก็นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำการ ร้อย ได้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือ อยู่เยอะมากเลยนะครับ สายที่เขาให้มา ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จุดที่ผมทำการร้อยด้ายไปนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ หลังจากนั้นก็ผลักเกียร์กลับไปที่เดิมได้เลยครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ หุ้มเกียร์นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ ผมจะทำอะไรก็รอติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็เอาวิธีการ หุ้มเกียร์มาให้นะครับ ก็เดี๋ยวส่วนตัวสินค้านะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็ สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะทำอะไรก็มารอติดตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ